การร้องที่มีลูกเอื้อนมีลูกคอสไตล์ของ R&B ทำยังไง
ทุกเพลงอะถ้าเกิดว่าเราฟังมันจนแบบมันแว่วในหูได้อะทุกคนจะร้องตามได้ แต่ขอให้ฟังมันเยอะๆ
สำหรับน้องแอร์ของเรา Chocoband นะคะ วันนี้มีคำถามมาถามน้องแอร์ว่าน้องแอร์ในการร้องที่มีลูกเอื้อนมีลูกคอสไตล์ของ R&B ทำยังไง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาแนะนำตัวก่อนนะคะน้องแอร์นะคะจาก Chocoband ค่ะ ก็ลูกเอื้อนสไตล์ R&B นะคะ จริงๆแล้วตัวเรียกเรามันเรียกว่า riff and run ค่ะ riff and run ซึ่งวิธีการทำก็คือมันเหมือนเราค่อยๆทำว่าสมมุตินะคะ สมมติว่าเป็น ฮู แต่ว่ามันจะค่อยๆไวขึ้นค่ะ อย่างเช่นฮูอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องฝึกทุกวันนะคะ อย่างหนึ่งที่ช่วยให้ riff and run ได้ดีเลยค่ะ ก็คือการที่จะต้องฝึกฟังบ่อยๆค่ะ แล้วก็ทำตาม ลองคีย์นี้ลองโน้ตนี้ก่อนก็ได้ค่ะฮูแล้วค่อยๆทำเร็วขึ้นนะคะฮู ฮู ฮู อย่างเงี้ยค่ะ ฝึกเอานะคะ แต่ว่าตอนแรกจะยากหน่อยค่ะ แต่ว่าแอร์เชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ
ลูกเอื้อนในการเป็น R&B แบบชัดเจนแล้วเยอะมากๆ คือเพลงนี้ If I Ain't Got You อ่ะเดี๋ยวให้น้องแอร์ลอง sample ดู
เพลงนี้ใช้ Riff and Run เยอะมากค่ะ ก็จะเป็นแบบ เราเริ่มกันเลยนะคะพี่บอลนะ Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. ใช่ค่ะ
มันก็เหมือนการแบบสไลด์เสียง
ใช่
การไล่เสียง
ค่ะได้เสียงเป็นตัวโน้ตอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ทำยังไงตะกี้ทำได้ยังไงฮะ
ฝึกอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ต้องพูดว่าอย่างเดียวที่ช่วยได้และช่วยได้ดีที่ทำให้ทุกคนพัฒนาขึ้นคือการฟังค่ะ ฟังก่อนนะคะแอนแนะนำให้ฟังก่อนฟังเยอะๆ แล้วก็ทำตาม คือแอนว่าจริงๆอะค่ะ เพลงทุกเพลงอะถ้าเกิดว่าเราฟังมันจนแบบมันแว่วในหูได้อะทุกคนจะร้องตามได้ แต่ขอให้ฟังมันเยอะๆ ใช่ค่ะ แล้วทุกคนก็จะทำได้เอง ฝึกกับมันบ่อยๆ อยู่กับมันบ่อยๆ เชื่อว่าทุกอย่างทุกคนจะสามารถทำได้ค่ะ ฝึกกับมันบ่อยๆ แค่นั้นเองใช่